สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ตามสัญญาครับผมตามสัญญาเนาะ มาดึกเลยนะครับวันนี้ สวัสดีคุณลาตีคุณสุ มาตรานะครับ สวัสดีคุณนิพาด้วยนะ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับผมนะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับสำหรับใครที่ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยเนาะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ <coughs> มาดึกแต่ก็มา <laughs> ใช่ไหมมาดึกแต่ก็มาคือเก่าเนาะ สำหรับใครที่ อยากแชร์ให้นะครับฝากแชร์ด้วยเด้อ ฝากแชร์น้ำพี่น้อง สวัสดีคุณแคทบิวตี้ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีครับสวัสดีคุณนิตยานะครับลาวพัฒนาเมื่อกี้เนาะใครรูดลาวพัฒนานะครับ แตกไป หนึ่งนะครับแตกไปหนึ่งเด้งเนาะ นะครับแตกไปหนึ่งเด้งนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ใครรูด นะครับใครรูด9ก็แตกนะครับ ผู้ใดรูด9ก็แตกด้วยพี่น้อง ภาพชัดเสียงชัดไหมทุกคน ภาพชัดเสียงชัดบอพี่น้อง ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะครับ พิมพ์บอกผมหน่อยเร็วนะครับภาพชัดเสียงชัด พิมพ์ชัดขึ้นมานะครับสวัสดีคุณไพฑูรย์ครับ ภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ชัดขึ้นมาให้ผมหน่อย สวัสดีคุณแอมแล้วไงนะครับสวัสดีครับ โอ้มาเด็กหลายอยากนอนเลย <laughs> สวัสดีคุณติ๋มครับสวัสดีรอบสองจ้า ชัดไหมชัดไหมภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ชัดนะครับ วันนี้ตามแนวทางอาจารย์เต้ยไปไม่กลับโอ้ยเสียดาย สวัสดีคุณคนธรรมดานะครับ คุณจะอยู่หรือจะไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณพรจ้าโอ้ยคุณพรยังไม่ได้นอนเลยเหรอ ปิดร้านไปเนาะปิดร้านส้มตำไปเนาะ เด็กป่านนี้ก็สิปิดแล้วล่ะเนาะ ขอสามตัวชัดๆเหมือนกันนะคะโอเคครับสวัสดีคุณอ้วนแล้วก็คุณนัทด้วยนะครับคุณแม่ประจิตชัดครับ ยังไม่นอนไหนใครยังไม่นอน ผู้ใดท่านได้นอนเนี่ยพี่น้อง รายงานตัวด่วนเด้อผู้ใดท่านได้นอน ใครยังไม่หลับไม่นอนนะครับรายงานตัวด่วนๆ สวัสดีคุณมนัสครับ คุณสร้อยนะครับสวัสดีครับบ่ได้ยินเลยค่ะแอดบ่ได้ยินเสียงบ่ครับ ยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม ทุกคนช่วยกันเช็คหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะ แชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับเนาะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โอเวอร์แมนดีนะครับ รัฐบาลงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เอาผมก็หาวหลายแท้ผมมันอยากนอนหรอ เป็นพ่อลูกอ่อนก็ยังหล่อเหมือนเดิมจ้านะครับขอบคุณครับคุณเจ๊ใหญ่นะครับ ครับโอ้ยบางมือก็อดหลับอดนอนครับนี่เหมือนวันนี้เริ่มง่วงนอนแล้วเนี่ย นะครับ นะอีกไม่นานครับมา เดี๋ยว มาส่งทุกคนเข้านอนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาส่งทุกคนเข้านอนก่อนนะ เข้ามาเลยนะครับคุณอาพนีนะครับ <coughs> คุณหวานตาสวัสดีครับ เดี๋ยวขอผมส่งทุกคนเข้านอนก่อน นะ อาจารย์ง่วงแล้วแมนเริ่มง่วงแล้วพี่น้องโอ้วันนี้ทำไมง่วงเร็วแท้ผมยังง่วงอยู่ สงสัยเมื่อคืน นี่บ่ค่อยได้นอนครับ โอ้เดี๋ยวให้แนวทางเลยดีกว่า เริ่มไม่ไหวแล้ว <coughs> อ่ะเข้ามาครับ สายด่วนวันไหนคะ30ครับ สายด่วน30ครับ สายด่วน30 31ครับสายด่วน นะครับอ่ะรัฐบาลงวดนี้นะครับระวัง ตัวนี้ รัฐบาลงวดนี้นะครับ จะบอกให้นะเสียงเบาๆ เปลี่ยนหลังคาเหมือน ขอแค่3ตัวพอนะโอเคครับ <coughs> รัฐบาลงวดนี้นะครับอยากให้ทุกคนระวัง เลขคู่นี้ไว้นะครับอยากให้ทุกคนระวังเลขคู่นี้ไว้นะ <coughs> นะครับถ้าพูดถึงรัฐบาลนะครับงวดนี้ เลขอั้นนะครับเลขก่อนอั้นผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับ1คู่เนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เข้าไปติดตามแล้วก็รับกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเลขก่อนอั้นนะครับได้ปล่อยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เนาะ สำหรับวันนี้นะครับจะมาในรูปแบบเลขระวังนะครับเลขที่ควรระวังมากที่สุดสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับ1 พฤศจิกายน 2564นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ <coughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะครับเปิดเลยดีกว่า ตัวหน้านะครับ เป็นเลข9จ้ะ ตัวหน้าเป็นเลข9นะครับ ทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปครับช่วยกันแชร์แล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับเนาะ นะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วรัฐบาลงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ ขอให้เฮงขอให้ปังทุกคนนะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วขอให้ปังทุกคนนะ ฝากทุกคนไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยเด้อนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้ำพี่น้อง นะครับ ใครมีกลุ่มก็แชร์ลงกลุ่มครับไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะครับ เก้าอย่างพี่น้องเก้าอะไรดี เก้าอะไรดีเนาะนะครับจะเป็นเลขดังหรือเลขอั้นไหม จะเป็นเลขดังหรือเลขอั้นไหมเนาะนะครับ ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะ เก้า อะไร แวบ นี่ 9559นะครับ เลขที่ออกนะครับ9559นะครับ9559พี่น้อง นะสุยปัดเลยพี่น้องนะครับโอ้สุยสุย มีแต่คนไก่เคียงนะครับคุณพรตอบถูกด้วยนะครับ มีใครตอบถูกอีกไหมมีผู้ใดตอบถูกอีกบ่9559นะครับ ใครรับแนวทางชุดนี้ไปแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าปังๆขึ้นมานะครับ นับ1 ถึง 5ปิดแนวทางแล้วจ้า มาเร็วไปเร็วนะ มาเร็วไปเร็วเด้อพี่น้องนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5โอเคนะครับใครไม่ทัน ค่อยแจ้งผมอีกทีหนึ่งนะ ไม่ทันค่อยแจ้งผมอีกทีหนึ่ง แมนครับ95เป็น65ก็ได้ไม่จำเป็นต้อง95เสมอไป นะครับ ระวังนะครับเป็นเลขที่ควรระวังมากที่สุดณตอนนี้นะครับบอกไว้เลยพี่น้องนะครับใครที่มีอยู่ในมือนะ9559ใครที่มีอยู่ในมือนะครับ ไอ้ นะครับใครที่มีอยู่ในมือนะครับ สำหรับผมนะครับ เก็บไว้ดีๆพี่น้องนะครับอย่าให้เสียนะครับนะดีไม่ดีนะครับงวดนี้อาจจะ ดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าเลขคู่นี้นะครับเอาจริงๆแล้วมันเป็นเลขที่ ดังแต่ไหนอยู่แล้วนะครับนะ ต่อให้ไม่มีต่อให้ผมสิบ่ได้เป็นคนให้แนวทางนี้นะครับต่อให้จะไม่มีใครให้แนวทางนี้นะครับ ยังไงมันก็ดัง มันเป็นเลขที่ใครหลายๆคนตามมาเยอะนะครับบอกเลย9559นะครับต่อให้ผมไม่บอก มันก็ดังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหาได้นะครับขันหาลอตเตอรี่ได้ตอนนี้นะครับ หยิบออกมาก่อนนะครับสำหรับเลข9559เนาะนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีชอบจริงๆนะถ้าชอบจริงๆแล้วก็ไม่มี6556นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะต้องหาเบิ่งนะครับนะต้องหาดูครับ